ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง เขมร เรากำลังจะข้ามไปหาฮุนเซนครับ ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อย นี่ครับ ตรวจหนังสือเดินทางขาออก
น้ำพระน้ำพระออก
เราก็ลืมเอาพาสปอร์ตมาด้วยครับก็เลยต้องเสียค่าพาสปอร์ต50 บาทถ้าไม่มีครับ ถ้ามีพาสปอร์ตเราก็ไม่ต้องเสียค่าเลยนะ หลวงพ่อเข้าเมืองครับ
ก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ
เราจะพาเข้าไปดูแล้วนะครับ ภาษา ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเขมรครับ
นี่มีมาด้วย
เอามาให้เขามันไม่ได้มาจริงหรอ
ก็ไม่รู้ไว้ไหนอ่ะ
แค่นี้นะครับ